ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 6 มีนาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนออาโมริมมองตาขวางใครเตะแผนระบบ 3-4-2-1 กันนะ โดยงานนี้บริเวณอาโมริมเฮดโค้ชของฝั่งแมนยูเองมองว่าปัญหาของทีมที่ทำให้ผลงานย่ำแย่หาใช่ระบบ 3-4-2-1 ที่เขาติดตั้งแต่มันเกิดจากทางด้านของทัศนคติในการทำงานของหลายฝ่ายไม่ลงตัวซะมากกว่าจึงยังอยากจะให้ทุกฝ่ายนั้นอดทนหน่อยโดยอาโมริมเกิดแจ้งเกิดชนะผู้ฝึกสอนสปอร์ติ้งลิสบอนพาทีมประสบความสำเร็จด้วยแผนการเล่นนั้นทว่ากลับขาดความลงตัวที่อังกฤษจนนักวิจารณ์หรือแฟนบอลต่างส่งเสียงกดดันเขาในครั้งนี้ยกตัวอย่างเช่นแกรี่เนวิลกูรูจากสกายสปอร์ตที่มองว่ากุนซือในวัย 40 ปีรายนี้เรียกแผน ใช้ประหลาดแบบนี้และก็หัวรั้นแต่ถึงอย่างนั้นกุนซือชาวโปรตุเกสก็ไม่สนคงหนักแน่นกันในการสร้างทีมของตนเองต่อไป ง่ายๆเลยนะครับคือระบบไม่ใช่ปัญหาการเปิดปากในงานแถลงความพร้อมก่อนจะพบกับเรอัลโซเซียดาดยูโรปาลีกรอบ16ทีมนัดแรกในวันที่ 6 มีนาคมมันขึ้นอยู่กับวิธีการเล่นคุณเองก็สามารถเลือกตั้งลำเกมบุกขึ้นไปจาก 2 ใน 3 ประการหลังตัวกลางได้แบบมีมิดฟิลด์ตัวรับถอนลงมารอต่อลูกลึกอีกสักหน่อยในครั้งนี้ โดยวิธีการง่ายๆแบบนั้นผมจึง ไม่ได้บอกว่ามันไม่ใช่ต้นตอของปัญหาของเราไม่ใช่ของระบบการเล่นแต่มันเกิดจากหลายเรื่องที่หมักหมมอยู่และก็พยายามจะสะสางกันอยู่ในเวลานี้โดยทุกระบบเองการเล่นจำเป็นจะต้องมีบุคลิกของผู้ใช้งานที่แตกต่างกันแต่ผมคิดว่าตนเองนั้นอธิบายอย่างชัดเจนแล้วผมมีไอเดียเดียวในวิธีการของการเล่นของเราและไม่ได้ด้วยเหตุผลและประการใดก็จะไม่ยอมเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นี่ไม่ได้หมายถึงระบบนะแต่มันคือวิธีการที่ผมมองการเล่นฟุตบอลในครั้งนี้แต่ผมเป็นว่างานนี้ทางด้านของบริเวณอัลโบริมก็ฟาดงวงฟาดงานนะฮะบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับวิธีการเล่นหรือว่าแผนการเล่นของเขาแต่มันเกี่ยวกับสิ่งภายนอกที่รุมเร้าเขาอยู่ในเวลานี้นั่นครับแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะมีความอดทนและก็พยายามกันต่อไป เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงไม่ไหวแล้วเมื่อแมนยูเองนั้นเล็งที่จะดึงนายด่านยูเครนไปเฝ้าเสาแทนที่โอนาน่าในช่วงซีซั่นหน้านะ โดยงานนี้ปีศาจแดงแมนยูนะฮะทางด้านของทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษหันกลับมาให้ความสนใจอังเดร บรูนินในการจะเข้ามาแทนที่องเดรโอนาน่าผู้รักษาประตูคนปัจจุบันที่ก่อความผิดพลาดให้เห็นบ่อยครั้งโดยเอดูอาโดอินดาวนะครับผมกูรูฟุตบอลชื่อดังของโอเกีย ไดอาริโอสื่อสเปนเปิดเผยในรายการเอลส์ชิริกิโตบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นต้องการตัวบรูนินมือกาวตัวสำรองของเรอัลมาดริดในวัย 26 ปีมาแทนที่โอนาน่าในครั้งนี้ในช่วงซีซั่นหน้า โดยกันนี้แมนยูเองนั้นนะฮะผมต้องการอังเดร บรูนินมาร่วมทีมในฤดูกาลหน้าโดยตัวนักเตะเองนั้นหรือว่าเฮอร์เก้เมนเดสเป็นเอเจนต์ซึ่งเขา มีความสัมพันธ์ที่ดีกับทางด้านของฝั่งแมนยูในขณะนี้สำหรับทางด้านของฝั่งแมนยูเองก่อนหน้านี้เคยมีความพยายามจะคว้าตัวผู้รักษาประตูทีมชาติยูเครนตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่แล้วแต่ว่าเจ้าตัวนั้นกลับเลือกที่จะอยู่เฝ้าเสาให้กับทางด้านของฝั่งเรอัลมาดริดและก็ต่อสัญญาเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับทีมราชชุดขาวออกไปจนถึงปี 2030 ในขณะนี้นั่นเองครับ เป็นว่างานนี้นะผมต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรดูแล้วไม่ไหวแล้วกับโอนาน่าในครั้งนี้นะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงพรีวิวฟุตบอลศึกยูโรปาลีกคู่ระหว่างโซซิดาดปะทะกับทางด้านของฝั่งแมนยู โดยกันนี้รายการยูฟ่ายูโรปาลีก 2024 นะฮะรอบ 16 ทีมนัดแรกเรอัลโซซิดาดปะทะกับทางด้านของฝั่งแมนยูในค่ำคืนวันพรุ่งนี้เวลาเที่ยงคืน 45 นาทีณสนามเบรเบรอาอารีนาถ่ายทอดสดทางช่องสปอร์ตวันโดยเรามาดู5 เกมหลังสุดและก็สภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันก่อนสักหน่อยครับเริ่มกันที่เรอัลโซซิดาดก่อนก็แล้วกันก็จะมีวันที่ 17 เดือน 2 2025 แพ้เรอัลเบติสไป 0-3 21 เดือน 2 2025 ชนะมิดเทิลรันไป 5-2 24 เดือน 2 2025 ชนะ เรกาเยสไป 3-0 27 เดือน 2 2025 แพ้เรอัลมาดริดไป 0-1 และก็วันที่ 2 เดือน 3 2025 แพ้บาร์เซโลนาไป 0-4 ในขณะนี้ โดยสภาพความพร้อมทางฝั่งทางด้านของเรอัลโซซิดาดเนี่ยจบที่อันดับที่ 13 ในรอบลีกจากนั้นรอบเพลย์ออฟตอนเอาชนะมิดเทิลแลนด์จากทางด้านของเดนมาร์กโดยสกอร์รวมแล้ว2นัด 7-3 ทำให้ได้ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ 16 ทีมสุดท้ายเตรียมมาพบกับทางด้านของฝั่งแมนยูในเกมนี้ขณะที่มีความพร้อมของตัวผู้เล่นโซซิดาดเองนั้นจะไม่มีจอห์นเปเชโกอาเซนซาคารายานและก็อาโบโรโอริโอโซราที่บาดเจ็บส่วนขุมกำลังที่เหลือก็พร้อมลงสนามทั้งหมดโดยกุนซืออิสมานอลอัลมากูอิลเตรียมยึดระบบ 4-1-4-1 และรับจะใช้จอห์นอารัมบูกรูอีกรอซูเบรเดียนาเจฟอาเกิร์และก็ไฮเฮนส์มูยอสโดยที่มีมาร์ตินจูบิเวนดี้ทำหน้าที่เป็นกองกลางตัวรับปักหลักอยู่หน้าแผงหลังในขณะนี้ส่วนมิดฟิลด์นั้นประกอบไปด้วยทางด้านของบราอิสเมนเดสรูกาซูซิชทาคูฟุสะคูโบและก็อันเดรบาเบรเนเตสช่วยกันทำเกมสนับสนุนมิเกลโอจาซาบาที่รับบทเป็นหัวหอกตัวเป้าในขณะนี้ ส่วนรายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามทางด้านของฝั่งเรอัลโซซิดาดนั้นก็จะมีอูไนมาเรโรจอห์นอารัมบูรูอีกอร์ซูเวเดียนาเยฟอาเกิร์สไฮเอ็นมูยอสมาตินชูเมนดี้บราอิสอาเมสเดส วูรุกาโซชิชทาเกบุสะคูโบอันเดรบาเบรเนเซียมิเกลโอจาซาบา ส่วนงานนี้ถ้าผมของทางฝั่งแมนยูฟอร์ม5นัดหลังสุดนั้นก็จะมีดังต่อไปนี้วันที่7 เดือน 2 2025 ชนะเลสเตอร์ไป 2-1 16 เดือน 2 2025 แพ้สเปอร์ไป 0-1 22 เดือน 2 2025 เสมอเอเวอร์ตัน 26 เดือน 2 2025 ชนะอีสวิททาวน์ไป 3-2 และก็ 2 เดือน 3 2025 นะฮะเสมอฟูแล่มไป 1-1 โดยการนี้ทางด้านของทางฝั่งทางแมนยูถึงแม้ว่าฟอร์มในลีกจะย่ำแย่แต่ว่าแมนยูนั้นทำผลงานในศึกยูโรปาลีกได้ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวโดยไม่แพ้ใครตลอดทั้ง 8 นัดในรอบลีกและก็จบด้วยอันดับที่ 3 ได้ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์โดยอัตโนมัติอย่างไรก็ตามฟอร์มล่าสุดแมนยูเพิ่งจะพ่ายจุดโทษต่อฟูแล่มกระเด็นตกรอบ 16 ทีม FA คัพแถมสภาพทีมยังคงเต็มไปด้วยผู้เล่นที่บาดเจ็บเช่นเดิมไม่ว่าจะเป็นทั้งไอน์สไตน์บายินเดียทอมพีตันโทบรีคอร์เยอร์คอบบี้เมโนเมสันเมาส์รุคชอจอห์นนี่อีแวนริซันโดมาชิเนสและก็อามัดจิเดียนโรรวมถึงแฮร์รี่แม็กไกวที่ต้องรอเช็คอาการกันอีกครั้งแต่ในขณะเดียวกันทีมปีศาจแดงจะได้แพทริกเดอร์กูกลับมาช่วยทีมในเกมสโมสรยุโรปหลังจากที่ติดโทษแบนในเกม FA คัพ ส่วนทางด้านของแกนหลักที่เหลือยังคงเป็นชุดเดิมนำทัพมาโดยมัชไทเดริก เดโก้ดาโรดมาดิเอลอูกาสเต้โจชัวเซอร์ซีราซุสฮอยรุนและก็บรูโน่ เฟอร์นันเดส ส่วนรายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในครั้งนี้ทางฝั่งแมนยูก็จะมีอังเดรโอนาน่ามัชไทเดริกวิกเตอร์ ลินเดเลิฟเรนนี่โยโรแพทริกเดอร์กรูเดียโก้ดาโรดมาดิเอลอูกาสเต้บรูโน่ เฟอร์นันเดสอาริอันโดกานาโชเจอชัวเซอร์ซีและก็ลาซุสฮอยรุนโดยบทวิเคราะห์ในเกมนี้แมนยูฟอร์มยังคงเป๋ไปเป๋มาชวนให้เด็กผีอารมณ์เสียไม่เว้นแต่ละวันแถมตอนนี้เจอปัญหานักเตะเดี้ยงระนาวนะฮะจนกุนซือบรูเบน อาโมริมจำเป็นต้องใช้ขุมกำลังส่วนใหญ่เป็นชุดเดิมลงกระนำศึกอย่างต่อเนื่องเพราะว่าไม่มีผู้เล่นมากพอที่จะให้โรเตชั่นทีมยิ่งถ้าแมนยูตกอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นรองพวกเขาก็แทบจะไม่มีแข้งทีเด็ดที่พอจะฝากความหวังไว้ให้กับทางด้านของลกบอมพลิกเกมได้เลยแถมเกมนี้ต้องมาเยือนเรอัลโซซิดาดซึ่งฟอร์มในบ้านค่อนข้างจะแข็งแกร่งชนะไปแล้วมากถึง 11 จากทั้งหมดเกมเหย้า 14 นัดหลังสุดในทุกรายการดูแล้วมีความเป็นไปได้ไม่ใช่น้อยที่ทีมปีศาจแดงอาจต้องบินกลับอังกฤษไปพร้อมกับความผิดหวังในครั้งนี้เพิ่มเติมก็เป็นได้ เป็นว่างานนี้นะผมก็เป็นการพูดถึงนะฮะคาดการณ์และก็สภาพทีมและก็ผลการแข่งขันที่กำลังจะเกิดขึ้นนัดที่ทางด้านของฝั่งแมนยูนั้นจะต้องไปเจอกับทางด้านของเรอัลโซซิดาดในช่วงเที่ยงคืน 45 นาทีของวันพฤหัสบดีในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้นั่นครับก็ต้องรอติดตามกันต่อไปแล้วก็ลุ้นกันต่อไปนะและนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ